โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยเกต อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน โดยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่มุ่งเน้นในการพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเต็มศักยภาพแห่งวัย ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยคำนึงถึงการพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะทางสังคมควบคู่กันไป ผู้เรียนจะได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย ควบคู่คุณธรรมจริยธรรมอย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์ที่ร่วมพัฒนานักเรียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คน นำโดยผอ.สุชาดาสนธิรอด คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมไปถึงลานทำกิจกรรมภายนอก รองรับกิจกรรมที่หลากหลายของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้อย่างหลากหลาย ทักษะการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น เป็นนโยบายที่ผู้อำนวยการสุชาดาสนธิรอดให้ความสำคัญ และขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพร่วมกับคณะครู โดยมีการวางแผน การจัดทำสื่อการสอน และการวัดและประเมินผล สู่กิจกรรมการสอนในแต่ละรายวิชา และกิจกรรมฝึกทักษะการอ่านและเขียนในช่วงคาบสุดท้ายของแต่ละวัน ฝึกทักษะพื้นฐานสู่การต่อยอดในรายวิชาอื่นๆ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนเป็นผู้เรียนรู้ ครูเป็นผู้สนับสนุน สู่ทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาเน้นการเรียนทักษะและความรู้ที่สัมพันธ์กับพัฒนาการชีวิตในแต่ละช่วงวัย และการสร้างให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ในทุกๆวัน ผู้เรียนจะได้ตั้งคำถาม ทดลอง คาดเดา ประมวลสรุปด้วยตัวเอง มีการใช้ทักษะการสื่อสารที่เหมาะสม เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น และการเรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลาย สามารถใช้สื่อเทคโนโลยีต่อยอดการเรียนรู้และประสบการณ์ของตัวเองได้ สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดธงไทยรามปลั่งอุปถัมภ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน สอดคล้องกับทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนวัดธงไทยรามปลั่งอุปถัมภ์เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ ควบคู่กับคุณธรรม ผสานความร่วมมือของบ้าน วัด และโรงเรียน
ความรู้ดี มีวินัย มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โรงเรียนวัดธงไทยาราม ปลั่งอุปถัมภ์ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง วิดีโอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดธงไทยาราม ปลั่งอุปถัมภ์ มีกลไกและระบบการจัดการ คุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพตามเกณฑ์ IQA Award ดังนี้
องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมาย มาตรฐานคุณภาพ
โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์ได้ดำเนินการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นในระดับสถานศึกษา โดยให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสองโรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ทั้งนี้ได้พัฒนามาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาในการพัฒนาคุณภาพ โดยมีขั้นตอนการกำหนดมาตรฐานการศึกษา คือ ขั้นที่หนึ่ง เตรียมความพร้อมการกำหนดมาตรฐานการศึกษา ขั้นที่สอง คณะกรรมการดำเนินงานวิเคราะห์ความสัมพันธ์ ขั้นที่สามกำหนดมาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ ขั้นที่สี่ ตรวจสอบและทบทวนมาตรฐานการศึกษา และขั้นที่ห้า ประชาพิจารณ์ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์ได้ประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในโรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์มีการกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาในระยะ สามถึงห้า ปี สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และความโดดเด่นเฉพาะของสถานศึกษา โรงเรียนวัดธงไทยรามปลั่งอุปถัมภ์มีการกำหนดจุดเน้นในการพัฒนาโรงเรียน School Priority โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพครู นักเรียน และรูปแบบการบริหารด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมกิจกรรมด้านกีฬาต้านยาเสพติด จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม จัดอบรมใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรสามารถใช้สื่อและนวัตกรรมการสอนได้ ปรับปรุงระบบการวางแผน นิเทศ ติดตาม และประเมินผล โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และได้กำหนดความท้าทาย ดังนี้ ด้านพันธกิจ มีการจัดภูมิทัศน์โรงเรียนให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ด้านทรัพยากรบุคคล มีการสร้างความเข้มแข็งด้านวิชาการ และสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน ด้านการบริหารการศึกษา มีการบริหารด้วย ที ที อาร์ Team Model ในการพัฒนานักเรียนภายใต้การดำเนินงาน
องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน
โรงเรียนวัดธงไทยรามปลั่งอุปถัมภ์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา สื่อสารและสร้างความตระหนักให้กับบุคลากรทุกฝ่าย โดยใช้ในการออกแบบระบบการบริหารการจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินการระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยมีการประกาศค่าเป้าหมาย และดำเนินงานตามโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย สร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โรงเรียนใช้รูปแบบการบริหารจัดการ ที ที อาร์ Team Model เพื่อพัฒนามาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับกระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยมีการสรุปและจัดทำรายงานประจำปี นำผลการประเมินตนเองมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการจัดการศึกษาต่อไป มีการกำหนดแผนภูมิการดำเนินงาน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐาน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาทุกปี และมีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงาน ทั้งภายในและภายนอก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้นำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เกิดเป็นนวัตกรรมและวัฒนธรรมขององค์กรที่เข้มแข็ง โดยใช้กระบวนการร่วมมือของครูและผู้บริหาร รวมไปถึงหน่วยงานทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ไปที่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ผ่านการวางแผน การมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นวัฒนธรรม หรือชุมชนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน
องค์ประกอบที่สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน
โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์ได้มีการสร้างและพัฒนาระบบและกลไกการประกันคุณภาพภายใน โดยวงจร พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นวงจรการพัฒนาคุณภาพงาน เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพเพิ่มขึ้น ได้นำการนิเทศภายในสถานศึกษามาส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีความตระหนักในหน้าที่และภาระงานที่จำเป็น เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนได้ร่วมพัฒนาการศึกษาและเผยแพร่ผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งผลให้บุคลากรมีความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพการศึกษามากขึ้น มีการจัดทำเครื่องมือการประเมินคุณภาพที่มีความเหมาะสมและน่าเชื่อถือ มีวิธีการประเมินคุณภาพที่หลากหลาย ในการประเมินตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษานำโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา หัวหน้าวิชาการ และหัวหน้าช่วงชั้น จัดทำรูปเล่มรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาเมื่อเสร็จสิ้นปีการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้นำการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษามาพัฒนาการศึกษา มีการสรุปผลการประเมินเพื่อนำมาพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน มีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเผยแพร่ผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศทางด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับครูผู้สอนหรือ Best Practice
องค์ประกอบที่สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ
โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์ได้จัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถอย่างรอบด้าน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเป้าหมายของสถานศึกษากำหนดไว้ นักเรียนมีความสามารถด้านการคิดอย่างเป็นระบบ แก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้และนำเทคโนโลยีไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนเป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป มีการกำหนดค่าเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ โดยมีกระบวนการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกและภายในสถานศึกษา ประมวลผลการวิเคราะห์สภาพที่เป็นปัญหา อุปสรรค จุดแข็ง และจุดอ่อน และสังเคราะห์หาสภาพปัจจุบันและปัญหาของสถานศึกษา มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพระยะยาว สี่ ปีเป็นแผนหลัก และมีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการพัฒนางานวิชาการเพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกด้าน มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ มีความรู้ความเข้าใจ เป้าหมายในการจัดการศึกษา หลักสูตร จิตวิทยา และพัฒนาการของนักเรียน ตลอดจนการจัดการเรียนการสอนที่พัฒนาผู้เรียนเป็นอย่างดีตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
องค์ประกอบที่ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน
โรงเรียนวัดธงไทยรามปลั่งอุปถัมภ์มีผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรแกนนำที่มีภาวะผู้นำ สามารถบริหารจัดการให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมกันขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ประชุมชี้แจงระบบประกันคุณภาพ วิธีการ เครื่องมือ เกณฑ์ในการประเมินให้มีความเหมาะสมกับบริบทสถานศึกษา เน้นการประเมินตามหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงานตามสภาพจริง เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบได้ มีการรายงานการประเมินที่สะท้อนผลการประเมิน และข้อเสนอแนะในการปรับปรุงคุณภาพการศึกษา และประชาสัมพันธ์แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงกับระบบนิเทศภายในโรงเรียน มีเครือข่าย พี แอล ซี ทั้งระดับสายชั้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ และเครือข่ายในระดับโรงเรียน ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูทุกคนที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ให้สูงขึ้น โรงเรียนมีการใช้ระบบประกันคุณภาพในการพัฒนางานให้เป็นวิถีชีวิต ทั้งในระดับบุคคล สายชั้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ และสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานตามภาระงาน และเป้าหมายของบุคคล สายชั้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน สายชั้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมไปถึงแผนปฏิบัติการมีการดำเนินการตามแผน พัฒนาการจัดการศึกษา ประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนา จัดทำรายงานผล และประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ โดยพิจารณาจากรายงานผลและการประเมินตนเอง โรงเรียนมีการบริหารจัดการระบบสารสนเทศให้พร้อมใช้มีข้อมูลที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน และครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมกับสถานศึกษา ในการวางแผน และขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน การศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เป้าหมาย วิสัยทัศน์พันธกิจ ยุทธศาสตร์กลยุทธ์ และตัวชี้วัดความสำเร็จ โดยมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์ได้รับความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากชุมชนและองค์กรต่างๆ ทำให้โรงเรียนมีศักยภาพที่พร้อมในทุกด้าน ปัจจุบันจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนได้มีกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนร่วมกับองค์กรภายนอกเพิ่มมากขึ้น เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักเรียน ผอ.สุชาดาสนธิรอด จึงได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนอย่างเต็มที่ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนวัดธงไทยารามปลั่งอุปถัมภ์ได้ร่วมเข้าแข่งขันกิจกรรมต่างๆจากองค์กรภายนอกและได้รับรางวัลดังต่อไปนี้